ถ้าฝ่ายบุคคลถามว่าทำไมถึงลาออกจากที่เก่า เราจะตอบไงไปดูกันเลย หลายคนเจอคำถามนี้เข้าไปในห้องสัมภาษณ์เดี๋ยวเราช็อกตายเลยครับเพราะไม่รู้จะตอบไงครับน้อง เหตุผลแรกเด็ดที่เรามักจะอ้าง คือเราไม่ได้มีความก้าวหน้าในที่ทำงานเดิมครับน้อง เช่นน้องเนี่ยทำงานที่นี่มาห้าปีแล้วเนี่ย เออแต่ไม่ได้โปรโมทครับ เขาดองน้องเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดิมครับน้อง แต่วิธีที่ตอบเนี่ยจะตอบแบบนี้ครับ ให้น้องตอบว่าองค์กรที่ทำงานอยู่เนี่ยมีโครงสร้างแบบแฟลตครับน้องหรือแบนครับ หมายความว่าในแผนกที่น้องทำเนี่ยมี manager แค่คนเดียวครับ แล้วถ้าไอ้ manager เนี่ยแม่งไม่ลาออกสักทีเนี่ยอยู่ที่นี่ไปยี่สิบปีเนี่ย น้องก็ไม่มีทางได้โปรโมทเป็น manager แทนคนคนนี้ครับน้อง ทำให้น้องเนี่ยไม่มีไม่มีโอกาสเติบโตครับน้อง น้องเลยจะอยากอยากจะหาเอ่อที่ทำงานใหม่ครับ ที่มีอนาคตมากกว่านี้ครับ เออนี่คือเหตุผลแรกครับ เหตุผลที่สองเนี่ยคือที่ทำงานนี่เนี่ยไม่ปรับเงินเดือนให้ผมสักทีครับพี่ อ่าเงินเดือนเนี่ยนิ่งกริบเลยครับ <laughs> เออ แต่ว่า เออเงินเดือนไม่ขึ้นแล้วแถมค่าครองชีพจะเออขึ้นเยอะอีกครับ ก๋วยเตี๋ยวขึ้นจากชามละหกสิบเดียวเป็นเจ็ดแปดสิบแล้วครับ อย่างนี้เลยครับ เออน้องก็ต้องตอบอีกแบบครับ บอกว่า <laughs> แม้ว่าผมจะตั้งใจทำงานเต็มที่แล้วครับพี่ แต่ที่ที่ผมทำงานอยู่เดียวเขาไม่มีการปรับค่าตอบแทนตามผลงานครับ ผมเลยอยากเออมามองหาที่ใหม่ที่เติบโตไปด้วยกันกับบริษัทครับ ทั้งในเรื่องเออเนื้องานและรายได้ครับ ส่วนเหตุผลที่สามเนี่ยคือว่าน้องเนี่ยอยากจะเปลี่ยนสายงานครับ เออน้องเนี่ยเจอทำงานไปห้าปีแล้วค้นพบว่า เอองานที่เราทำอยู่ไม่ใช่ครับ เออพบว่า passion ที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้อยู่ใน job description เลยครับ แม้แต่น้อยครับ เออน้องทำงานสายเดิมแล้วรู้สึกเหมือนแค่เป็นไม้ประดับครับน้อง เออไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ในองค์กรครับ แต่วิธีตอบเนี่ยห้ามตอบไปแบบนี้ <laughs> เออน้องต้องตอบว่าตอนที่น้องทำงานอยู่ที่นี่เนี่ย หัวหน้างานน้องเนี่ยให้ไปช่วยงานอีกแผนกหนึ่งครับ เออแล้วน้องเนี่ยสนใจงานนี้ครับพอไปลองทำแล้วรู้สึกว่าใช่ครับ เออชอบมากกว่างานหลักของตัวเองซะอีกครับ มี passion ครับ ผมเลยอยากจะพัฒนาทักษะนี้อย่างจริงจังครับพี่ ผมเลยอยากจะเปลี่ยนสายงานมาสมัครงานที่นี่ครับ เออผมรู้สึกว่ามันใช่มากกว่าครับแบบนี้ ส่วนเหตุผลที่สี่เนี่ยคือว่า น้องเนี่ยแสวงหาความท้าทายครับ ผมทำงานมาที่นี่ได้ห้าปีสิบปีแล้ว เออจนหลับตาทำงานได้อยู่แล้ว เออมันไม่มีอะไรท้าทายเลยครับพี่ เออผมเนี่ยอยู่ใน comfort zone เนี่ยจนจะเป็นไม้ตายซากอยู่แล้วครับ เออฉะนั้นผมเลยหาความท้าทายใหม่ๆครับพี่ ผมอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆครับเพื่อเติบโตครับในหน้าที่การงานของผมต่อไป ส่วนเหตุผลที่ห้าเนี่ยคือว่า <laughs> โครงสร้างองค์กรเปลี่ยนครับเออเช่นบริษัทมีการควบรวมกิจการครับ เออทำให้เขาเล y off หัวหน้าเก่าของผมออกครับพี่กลายเป็นหัวหน้าใหม่มาคุมผมแทนครับ เออซึ่งหัวหน้าใหม่คนนี้ไฟแรงมากครับ ไฟแรงจนเผาจิตวิญญาณผมไปหมดแล้วครับพี่ <laughs> เออแต่น้องห้ามตอบงี้นะครับ องค์กรเนี่ยปรับโครงสร้างจนรู้สึกผมเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในบริษัทตัวเองครับพี่ เออซึ่งน้องห้ามตอบแบบนี้เหมือนกัน <laughs> น้องเนี่ยควรจะตอบครับว่าองค์กรเนี่ยพอควบรวมกิจการเสร็จแล้วเนี่ยโอ้ มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับจนกระทบกับ เออเนื้องานผมครับและแนวทางการทำงานครับ ผมจึงแสวงหาเออที่ที่มีความมั่นคงและชัดเจนมากกว่านี้ครับพี่ เลยมาสมัครงานที่นี่ครับ ส่วนเหตุผลที่หกเนี่ยคือว่า <laughs> เออเหตุผลสุดท้ายครับ สภาพแวดล้อมในการทำงานไม่ดีครับน้อง เออผมเข้าออฟฟิศแล้วรู้สึกเหมือนเข้าคลาสเออซ่อนมีดขั้นเทพทุกวันเลยครับพี่ เพราะผมรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานผมเนี่ยเออจะแทงข้างหลังผมก็ตลอดเวลาครับพี่ เออเพื่อนร่วมงานผมเนี่ยไม่ไม่ toxic หรอกครับ เออแค่มีเขาเรียกว่าอะไรครับ <laughs> เออมี feel ของความ negative เดี๋ยวปกคลุมทั่วออฟฟิศเลยครับพี่ เออน้องห้ามตอบแบบนี้นะครับแม้ว่ามันจะเป็นความจริงก็ตามครับ น้องต้องตอบว่าบรรยากาศการทำงานเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมครับ จากเดิมที่เพื่อนเนี่ยโอ้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับ เออเปลี่ยนเป็นความเห็นแก่ตัวครับตัวใครตัวมันครับ เออแย่งชิงผลงานอย่างนี้ครับนินทา <laughs> นินทาลับหลังอย่างนี้ครับ มันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเออหาสภาพแวดล้อมใหม่ๆครับพี่ ที่ส่งเสริมการพัฒนาตัวเองมากกว่านี้ครับ เออและนี่คือทั้งหกเหตุผลครับน้อง ซึ่งการลาออกจากที่เก่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดนะครับอืม ถ้ามันมีเหตุผลที่ดีเพียงพอครับน้องที่อธิบายได้ครับ เออการลาออกไม่ใช่การหนีงานครับ เออแต่เราเนี่ยหาที่ใหม่เนี่ยที่พัฒนาตัวเองให้เป็นเวอร์ชั่น เออที่ดีกว่าเดิมครับน้องของตัวเราครับ เออ ใครเนี่ยเคยตอบคำถามโบ๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะเออในห้องสัมภาษณ์เดี๋ยวพิมพ์มาคุยกันได้ครับน้อง เออแชร์เป็นความรู้ครับเออแล้วพี่ก็มีอีบุ๊กเกี่ยวกับการสัมภาษณ์งานครับน้องเออสนใจดูได้ที่หน้าช่องครับน้องสัมภาษณ์งานครับรูปนี้ครับน้อง เออและนี่แหละครับคือทั้งหมดครับน้อง